สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปเป็นไพ่สรุปนะคะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น กับไพ่สรุป นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นหลายๆพลังงานนะคะผมอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของท่านใดท่านหนึ่งอาจจะเป็นของหลายๆท่านรวมกันนะครับถ้าเป็นพลังงานของใคร ครูบาอาจารย์เดียวกันกับเรามีบุญสัมพันธ์กัน ท่านก็จะเปิดคลิปนี้ก็จะเด้งไปที่ หน้าเพจของท่านให้ท่านได้เจอได้เข้ามารับ ชมรับฟังครับผม เพราะนั่นคือดวงของคุณ ครับผม เพราะว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันเรามีครูบาอาจารย์องค์เดียวกันครับผม แต่ท่านเป็นคนที่มีศีล เปรียบเปรียบเทียบเทียบเท่าเทียมกับเรา ครับผมเราคือเพื่อนกันเมื่อ เรามีอะไรนะเป็น เรียกว่ากัลยาณมิตรเป็น บุคคลที่แบบว่ามีบุญสัมพันธ์กัน ถ้าหนูมีตังค์นะหนูจะซื้อจักรยาน หนูจะซื้อจักรยานแล้วก็ปั่น หมายนะ ถ้ามีคนคิดร้ายกับคุณใช่ไหมเนี่ยถ้ามีคนคิดร้ายกับคุณนะนะ ถ้ามีคนคิดร้ายกับคุณ เขาอาจจะโดนหนัก โดนหนักแน่ ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ ถ้าเขาคิดจะทำอะไรคุณก็แล้วแต่หนึ่งคุณใส่ใส่ร้ายหรืออาจจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสี ว่าร้ายให้คุณ ว่าคุณในทางที่ไม่ดีเสียหายหายให้ผู้อื่นแบบว่า รับฟังรับชมแบบว่าพยายามจะใส่ร้ายคุณในเรื่องที่มันไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำอ่ะนะไม่ดีกับคุณอ่ะ อาจจะไปดินทาหรือไปยุยงคนอื่นให้ผู้คนเกลียดคุณด้วยอะไรอย่างนี้นะคือเข้าเข้าพวกกับเขาอะไรอย่างนี้นะ หรือทำคุณใส่เวทมนต์ดำอะไรก็แล้วแต่นะบอกไว้เลย ไม่เข้าค่ะกระเด็นกระโดนครับใครอยู่ใครอยู่เห็นหรือยังใครใคร นี่ใครอันนี้ครูครูบาอาจารย์นะครับผมท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม นี่เห็นไหม ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกจะบอกให้ ของคุณแรงค่ะใครส่งอะไรมา ใครพูดจาว่าอะไรให้คุณอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านั้นนะครับสะท้อนย้อนกลับไปหมดครับผม ทำกับคนมีศีลอย่างคุณน่ะเหรอบอกไว้เลยรับรองเตรียมชิบหายกันเป็นเทพ เออเขาอยากให้คุณชิบหายไง เขาอยากให้คุณเสียหายชิบหายพังพินาศ แต่กลับเป็นพวกเขาเองครับ ชิบหายพินาศพังพินาศครับผม ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านดูแลปกปักรักษาคุณคุณไม่ต้องห่วง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ไม่หลงระเริง กับสิ่งที่เราบอกกล่าวก็สิ่งใดที่คุณปฏิบัติก็ปฏิบัติต่อไป ศีลสมาธิปฏิบัติดีต่อไปสิ่งนี้ก็จะอยู่กับคุณตลอดไปครับผม เห็นไหมพวกคนชั่วทำอะไรคุณไม่ได้ ทำไม่ได้มาไม่ดีเหรอกระเด็นกระดอนหมดค่ะอยู่ไม่ได้ครับร้อน นี่ ใครใครนี่ใคร เออให้มารู้ซะมั่งว่าไผ่เป็นไผ่ นี่ แต่เจ้าเอ้ยยังจะทำร้ายเขา ไม่ถึงคุณด้วยนะครับ สิ่งที่เขาคิดนะ แค่เขาคิดนะ ครูบาอาจารย์ก็จัดการเรียบแล้วครับกับความคิดของผู้คนเหล่านั้นนี่นะแค่คิดนะ แค่เขาคิดนะ คือไม่ไม่ถึงตัวคุณเลยอ่ะคุณคือไม่ต้องทำอะไรเลยคุณก็คือ สวดมนต์สมาธิปฏิบัติสร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีของคุณต่อไปอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ทุกวันนะก็นั่นแหละก็ทำปกตินั่นแหละเหมือนเดิมไปไม่ต้องห่วงครับผม คุณปลอดภัยเพราะว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนมีศีล ใครที่ทำคุณนะใครที่ทำคนมีศีลนะเตรียมเลยเว้ยเตรียมเลยเว้ย คือใครมาไม่ดีเหรอไม่ต้องห่วงเขาไม่ถึงคุณอะ ครูบาอาจารย์ จัดการเรียบ เออแค่คิดอะแค่คิดก็วิบัติแล้วอะ เออยังไงล่ะ จริงปะล่ะ ไม่ใช่คือว่าเพราะว่าคุณเป็นคนมีศีลไงเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา คุณเป็นคนที่แบบว่าเออเมตตาใช่ไหมเมตตา กับทุกสิ่งอย่าง คนที่ปฏิบัติใช่ไหม คือจิตคุณบริสุทธิ์จริงๆไงคุณไม่ได้มีจิตที่คิดร้ายอะไรกับใครไง คุณไม่มีไง สิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นกับคุณท่านก็เลยปกปักรักษาคุ้มครองคุณองค์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะผมนี่นะองค์ใหญ่เด้อนี่นะบอกให้เด้อนี่ ก็เป็นการจบการ เอ่อจบไพ่เล่าเรื่องของวันนี้นะครับ เชื่อได้ค่ะ เชื่อได้ครับผมเพราะเราเรียนมาเนาะแล้วก็แล้วก็อ่านตามที่ครูบาอาจารย์สอนเรามาเนาะ ศีลสมาธิ ที่เราสื่อออกไป กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆข้าพเจ้าขอขมาขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสาธุขอท่านอย่าได้ถือสากับคำพูดคำจา เราออกไป จากประถมหกค่ะ จาก โรงเรียนบ้านตะโสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับรหัสไปรษณีย์สามสองหนึ่งสี่ศูนย์นะคะไม่ได้บอกหวยครับไม่ได้บอกลอตเตอรี่ครับ ก็ ขอให้ทุกท่าน อ่าอ๋อต่อไปนี้เราจะเราจะพูดใหม่แล้วว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราก็จะมีความเมตตาให้ใครเข้ามาดูหรือคิดร้ายกับเรา เราก็ ให้ทุกท่าน และทุกท่านนะ มีบุญบารมีร่วมกับเราถ้าใคร จิตใจดีบุญนี้ก็เกิดใครจิตใจไม่ดีบุญก็ไม่เกิดนะอันนี้คือแล้วแต่เขานะ แต่เราพยายามแผ่เมตตาให้กับทุกท่านทุกคนที่คิดร้ายกับเรา เราเราขอแผ่เมตตาให้นะ เพราะว่า เราไม่อยากจะคิดอะไรที่มันแบบ เป็นพลังงานลบ เรา เราแก่แล้วเราจะอยู่บนโลกใบนี้อีกกี่วันเชียวใช่ไหมล่ะเราอยากจะทำอะไรที่แบบว่า ให้ตัวเรามีความสุข แล้วก็ เป็นการเราอยากจะสร้างบุญบารมีให้มีเกิดในตัวเรา นั่นเองจะจะนิดจะน้อย อ่าถ้าคุณดูอยู่ ใครที่อิจฉาริษยาอะไรใครก็ การอิจฉาริษยาถามตัวเองก่อนว่าทำไมถึงอิจฉาริษยาคนอื่นเขา ทำไมถึงหมั่นไส้คนอื่นเขาเพราะอะไร ช่วยบอกเหตุและผล และบุคคลนั้นกระทำสิ่งใดให้คุณรู้สึกแบบนั้นหรือว่าคุณคิดไปเอง คุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ เลิกซะเลิกได้เลิก กับนิสัยสันดานที่ว่าอิจฉาริษยาคนอื่นหมั่นไส้คนอื่นเพราะว่า อาจจะเห็นสิ่งที่เขาทำอยู่ หรือบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมคุณขอความช่วยเหลือแล้วคุณไม่ได้คุณรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่เขา หรือบางอย่างบางสิ่งอย่างเขาอาจจะ กำลังสร้างอยู่ กำลังสร้างอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะเกิด สิ่งที่ว่าคุณ ปรารถนาที่อยากจะได้จากเขา เขาจะมีให้คุณได้นะขณะนั้นแต่คุณจงจำไว้ว่า เมื่อวันใดวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเมื่อมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วใช่ไหม คุณจะได้รับความเมตตาจากบุคคลนั้นแน่นอนคุณไม่ต้องห่วง ทุกอย่างมีจังหวะเวลา ใช่ไหม ของเวลา อะไรก็แล้วแต่ที่หยิบยื่นให้กันได้ช่วยเหลือกันได้ก็จงหยิบยื่นอย่าหยิบยื่นแค่สิ่งที่ คุณมองเห็นแล้วคุณคิด เป็น เป็นสิ่งที่คุณคิดแล้วก็คุณมโนจิตเองว่าเฮ้ย อะไรวะดังรวยมีตังแล้วหยิ่งอะไรเงี้ย ให้คุณคิดให้คุณคิดใหม่ ให้คุณไปคิดใหม่ คิดคิดถึงหลักความเป็นจริง อย่าคิดแค่ แค่นี้ให้คิดแบบกว้างๆหาเหตุผลมา เหตุผล เพราะอะไรทำไม และคุณรู้ได้อย่างไรว่า บุคคลนั้น เขาจะไม่มีจิตเมตตาต่อคุณคุณรู้ได้อย่างไร คุณอย่าใช้ความคิดของคุณ ที่คุณมีอยู่ คิดเองเออเองแล้วก็สร้าง สร้างจินตนาการความคิดของคุณ ให้กับอีกผู้คนคนอื่นๆที่เขาไม่ได้มีความคิด เหมือนที่คุณคิดก็เป็นได้ใช่ไหม ความอิจฉาริษยาความหมั่นไส้มันจะทำให้ มันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นมันเป็นความคิดที่แบบว่า อันตราย อันตรายอะนะอืม คิดใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่ให้มองโลกในมุมกว้างให้คิดถึงหลักความเป็นจริงที่ที่เป็นไปได้ที่เกิดขึ้นจริงอะนะ อืมอย่าคิดเองเออเองอ่ะจริงๆ คนเราเนี่ยเนาะไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผมก็ขอขมาขออภัยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน มีจิตที่เมตตาต่อกัน อย่าเพิ่งมองว่า บุคคลนั้นมีทุกสิ่งอย่างแล้วคุณไปขอความช่วยเหลือและเขาไม่ให้เขาไม่ช่วยเหลือคุณให้มองถึงหลักความเป็นจริงว่า อะไรคือหลักของความเป็นจริง สิ่งที่คุณเห็นมันก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่มันจะเป็นไปได้ใช่ไหม ทุกสิ่งอย่างหรือบางสิ่งอย่างก็มี อ่าบางสิ่งอย่างก็คือ มีจริงเกิดขึ้นจริงแต่อาจจะยังไม่เกิดแต่กำลังจะเกิดใช่ไหม อ่าเหมือนคุณว่ายน้ำอยู่กลางทะเลใช่ปะ อยู่กลางน้ำ คุณยังคุณยังไม่ข้ามผ่านไปได้เลยแล้วคุณยังไม่ได้โยนเชือก คุณยังไม่ได้คว้าคุณไม่ได้ข้ามไปใช่ปะคุณยังไม่ว่ายน้ำข้ามไปไปหยิบอุปกรณ์ที่จะ ส่ง ส่งลงมาเอามาช่วยเหลือ คุณคนธนะเอ่อคุณคนนั้น หรือบุคคลอื่น แล้วเขาจะช่วยเหลือคุณได้อย่างไร แมนบอเปรียบเทียบเปรียบเทียบนะให้มองให้มองโลกในมุมกว้างให้มีเหตุและผล ในความคิด อย่าคิดเองเออเอง ว่าเอ้ยทำไมไม่ช่วยฉันอะไรเงี้ยแม่งมันไส้แม่งอะไรเงี้ย คิดใหม่ครับผม แค่บางผู้คนนะครับผมไม่ใช่กับทุกท่านนะครับ หนูก็เข้าใจว่าบางท่านท่านก็เข้าใจอะเนาะแต่คือบางบางผู้คนที่เราพบเจอ นั่นแหละ ก็ความคิดคนเราไม่เหมือนกัน มองมุม มองโลกไม่เหมือนกันหรือผ่านประสบการณ์ชีวิต มาไม่เหมือนกันอ่ะบางคนอาจจะผ่านโลกว่างแต่ก็ก็ก็คิดไม่ได้บางคนก็อาจจะไม่ได้ผ่านโลกว่างก็คิดได้มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยเนาะเออนั่นแหละ อะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดอ่ะ นั่นแหละครับผมใช้เหตุและผลในการคิดครับผม เอ่อหนูพูดคนเดียวค่ะหนูหนูพูดคนเดียวครับผมขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับถ้าอยากติเตียนอะไรก็แล้วแต่ ก็ได้โปรด ติเตียนบอกกล่าวตักเตือน เพราะว่าสิ่งที่ท่านติเตียนมาถือว่าเป็นเมตตาบางครั้งเราพูดจารุนแรงไป ท่านท่านจะถือสาทำไมล่ะครับเออเพราะสิ่งที่เราพูดไปทำให้ท่านโกรธใช่ปะแต่มันเป็นความจริง อ่ะดีกว่าดีกว่าเอ่อไม่บอกไม่กล่าวแล้วแบบ ก็ยัง คุยกันอยู่ต่อหน้าทำเป็นดีแต่ลับหลังคือ อะไรอย่างนี้ใช่ปะ ความจริงก็คือความจริงครับผมความจริงมันอาจจะรุนแรงอาจจะทำให้คุณ ทำให้คนแบบทะเลาะกันเกลียดกันแต่อันนั้นมันเป็นความจริงอ่ะใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ ก็ อย่าประถมหกนะคะอย่าถือสานะครับ ก็ อะไรก็แล้วแต่กล่าวออกไปก็ไม่ได้มีเจตนา ที่ไม่ดีนะครับผมแต่ถ้าคำพูดคำจาใดที่มัน มันแรงเกินไปไม่เหมาะไม่ควรก็ขอขมาขออภัย ทุกท่านทุกนามทั้งลูกเล็กเด็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเพื่อนฝูเอ่อเพื่อนพ้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอขมาขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณที่เมตตา มารับชมรับฟังติดตามนะคะผมขอทุกท่านมีส่วนร่วมในผลบุญนี้กับข้าพเจ้าทุกท่านนะครับ ทั้งบิดามารดาบรรพบุรุษสิ่งของรักษาของท่านครูบาอาจารย์เทวดานางฟ้าเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทางที่ท่านอยู่ ก็ขอให้ดีหรือที่พระเจ้านึกท่านได้ก็ดีนึกท่านไม่ได้ก็ดีขอให้ทุกท่านจงมีส่วนร่วมในผลบุญนี้ของข้าพเจ้า ทุกท่านนะครับทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณขอบคุณที่เมตตานะครับผม บุญนี้จะบังเกิดแก่ทุกท่าน ตลอดไปที่พระเจ้าสร้างนะครับผม ขอบคุณค่ะ และ ถ้าวันหนึ่งเกิดรายได้แล้วใช่ไหม เกิดรายได้แล้วกับการที่เราทำ YouTube อะไรก็แล้วแต่ ส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งไปทำบุญด้วยนั่นแหละก็จะดูที่ว่า อ่า อ่าก็คือก็ต้องแบ่งเงินใช่ไหมล่ะว่า จะเอาไปทำบุญหมดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคนเราก็ต้องกินต้องใช้แม่นบอเออนั่นแหละ เออ นั่นแหละก็พูดไปตามความจริงอะเนาะ มันต้องกินต้องใช้ก็ต้องดูได้ว่าเอ้ยทำบุญได้เท่าไหร่พอทำได้เท่าไหร่ก็ทำ นั่นแหละ แต่ทำไหมทำสิครับผมทำไมจะไม่ทำล่ะเออเราเราชอบทำบุญมากเลยนะ อืม บางครั้งนะคือเห็นเขาทำบุญแล้วเราไม่ได้ทำนะเราก็อยากจะร้องไห้นะคือ เพราะความที่เราอยากทำแล้วเราไม่ได้ทำไงเพราะว่าเราไม่มี จริงนะมันรู้สึกแบบ อ่ะ ไปแล้วครับขอบคุณค่ะ อยากเก่งเหมือนอาจารย์เบียร์เนาะหรือใครก็แล้วแต่นะเข้ามาดูนะครับ ดีนะจบแค่ประถมหกนะโอ้โหถ้าจบถ้าจบแบบสูงเท่านะโอ้โห หยอกหยอกครับหยอกหยอกไปแล้วครับผมขอบคุณนะคะอยากเก่งอยากเก่งเหมือนอาจารย์เบียร์จังเลยอ่ะ เหมือนหมอปลาพี่ฟ้ากันเนาะใจดีเนาะแล้วก็คุณคุณกันเหรอใช่ไหม คุณกันชื่ออะไรกันคุณกัน ใช่ไหมอ่ะเออโอเคถ้าถ้าถ้าพูดผิดก็ คุณอะไรนะที่ว่าแก ชอบอยู่กับพี่ฟ้ากับหมอป้า ที่แกเป็นอะไรอะ ที่แกแกช่วยเหลือสังคมชื่ออะไรอะจำไม่ได้อะอ่ะไปละ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ คำพูดคำจาอย่าปรึกษานะคะขอบคุณค่ะ